มาดูรถ Honda Civic มือสองกันดีกว่าครับ หลายๆท่านที่อยากจะซื้อรถ Honda Civic มือสอง กลัวว่าเป็นรถชนหนักหรือไม่ โดยเฉพาะด้านหน้าที่เป็นตัวถังด้านหน้านะครับ ที่มักจะเป็นจุดที่รถนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ และก็เวลาเราไปดูรถมือสองนั้น สิ่งที่สำคัญของการดูรถมือสอง โดยเฉพาะในส่วนของตัวถังนั้น ผมไม่อยากให้พี่น้องนั้นพลาดกัน มาดูกันครับว่าเขาดูกันอย่างไร ดูสั้นๆนะครับคลิปนี้ โอเคนะครับ เราก็เปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมานะครับสำหรับการดูรถมือสองที่สิ่งที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือเราจะดูว่ารถนั้นเดิมหรือไม่นะครับ ผมย้ำอีกทีนึงนั่นก็คือดูว่ารถนั้นเดิมหรือไม่คำว่าเดิมหมายถึงชิ้นส่วนจะต้องไม่ผ่านการถอด ไม่ผ่านการรื้อออกมาซ่อม ไม่ผ่านการเปลี่ยน นี่ครับจุดหนึ่งนะครับ จุดที่สองนั่นก็คือสีนะครับ สีของพวกตัวถังจะต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถ โดยทั่วไปข้างในนะครับ มันจะเป็นสีที่ออกด้านๆนะครับนี่สังเกตสีสังเกตดูนะครับ สีภายนอกมันจะเงาใช่ไหมฮะแต่สีข้างในมันจะออกด้านๆประมาณนี้สำหรับสีนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่ามันจะเริ่มยังไงนะครับ เทคนิคที่ผมเคยไปบอกบ่อยนั่นก็คือดูที่หัวน็อต หัวน็อตนะครับอ่าดูใกล้ๆเลยครับหัวน็อตรถคันนี้จะมีหัวน็อตที่มีอยู่สองลักษณะ นั่นก็คือหัวน็อตที่ผ่านการขันกับหัวน็อตที่ไม่ผ่านการขัน อย่างคานหน้าบนหม้อน้ำตัวนี้นะครับถือว่าเป็นโครงสร้างที่สำคัญของรถโดยส่วนใหญ่รถจะชนกันก็มักคานหน้าก็มักจะได้รับความเสียหาย บางทีก็มีการเปลี่ยน บางทีก็มีการซ่อม บางทีก็มีการทำสีใหม่นะครับ แล้วแต่การชนหนักชนเบา แต่ถ้าชนหนักส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนคานกันหน้ากันนะครับ แต่คันนี้ตรงเตียดสังเกตดูตัวนี้ครับน็อตมันไม่ผ่านการขยับ ไม่ผ่านการทำสี ไม่ผ่านการถอด อย่างนี้ถ้าเราเราไปเจอรถ Honda Civic รุ่นนี้นะครับ Honda Civic โฉมปี สองพันสิบสาม เนี่ยเขาเรียกว่า Civic fb นะฮะตัวถัง fb นะฮะมันจะต้องเป็นแบบนี้นี่ฮะน็อตไม่ผ่านการขันเป็นสีดำสีเดียวตัวรถ แล้วก็ตะเข็บพวกนี้ตะเข็บพวกนี้นะฮะจะต้องมีให้เห็น เห็นไหมครับ สังเกตดูรูพวกนี้ก็ต้องกลมนะครับหัวน็อตไม่ผ่านการขัน ไม่ผ่านการรื้อไม่ผ่านการทำสีตะเข็บชัดเจนนะครับ พวกรูต้องกลมนะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับก็มาดูฝั่งนี้ก็คือดูเวลาดูก็ต้องดูฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับพอเราดูคานหน้าเสร็จนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือคานหน้าเดิมไม่ผ่านการแก้ไขไม่ผ่านการซ่อมแน่นอนสำหรับคานหน้าแต่ทีนี้นะครับเราจะดูส่วนอื่นนอกจากคานหน้าแล้ว เราจะมาดูที่น็อตฝากระโปรงครับนี่ครับน็อตฝากระโปรงก็มีหัวน็อตเช่นกันเห็นไหมเห็นไหมครับมันเริ่มมีรอยขันแล้วเห็นไหมฮะนี่ครับย้อนกลับมาที่ภาพนี้กันนะฮะจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างน็อตที่ขันกับไม่ขัน คือบางคลิปที่ผมแนะนำให้ดูนี่มันไม่มันไม่มีการขันท่านก็จะไม่รู้แต่คลิปนี้เนี่ยอันนี้คือน็อตไม่ขันน็อตเดิม ชัดๆนะครับน็อตไม่ขันไม่เดิมสีมันไม่กระเทาะเห็นไหมฮะคมของน็อตเหลี่ยมของน็อตมันก็ชัดเจนอยู่แต่ตัวนี้เห็นไหมฮะทีนี้พอเป็น น็อตฝากระโปรงเนี่ย มันชัดเจนเลยเห็นไหมฮะมันผ่านการขันถึงแม้มันจะเป็นสีดำแต่คมของน็อตเนี่ยมันมันถูกประแจนะครับถูกประแจหมุนมันก็เลย นะครับมีร่องรอยการรื้อการถอดออกไปซึ่งรถคันนี้ก็คือผ่านการทำสีฝากระโปรงหน้ามาแล้วสีฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหน้าชิ้นนี้คือไม่เดิมนั่นเองนะครับแต่คานหน้าเดิม แล้วก็เราจะดูว่าชนหนักด้านข้างหรือไม่นะครับลำดับต่อมาเราก็จะมาดูที่เบ้าโช้คครับ ครับเบ้าโช้คมันก็จะมีตะเข็บเช่นกันไหมครับตะเข็บเส้นนูนตะเข็บนี่ฮะตะเข็บ พวกนี้นะครับก็ตะเข็บต้องชัดเจน ต้องไม่ล้มพวกนี้ก็ต้องมีทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาแล้วก็ตะเข็บ ลายไม้กวาดพวกนี้นะครับตรงซอกพวกนี้ก็ต้องมีเช่นกันไม่ขาดไม่มีร่องรอยการทำสีใหม่ สีสีไม่ไม่มีไม่มีการพ่นสีใหม่นะครับความหมายก็คือสีมันต้องเดิมเหมือนเหมือนกับตัวรถที่ผลิตมาจากโรงงานแล้วก็ต้องเก่าตามสภาพของตัวรถ เวลาดูก็ต้องดูสองฝั่งเหมือนกันครับทีนี้ก็มาดูฝั่งซ้าย แต่ฝั่งซ้ายก็อาจจะ มีลักษณะเหมือนกันเห็นไหมครับมันมีลักษณะเหมือนกันมีตะเข็บนี่ฮะมีตะเข็บสีก็เก่าตามอายุของตัวรถ ครับตะเข็บชัดเจนแบบนี้นะครับค่อยๆดูเวลาท่านไปดูนะครับท่านไม่ต้องรีบก็ได้ค่อยๆดูอาจจะ ฝึกดูรถตัวเองหรือว่ารถเพื่อนก็ได้นะครับขอเขาดูก่อนก่อนที่จะไปดูที่เต็นท์จริงๆก็ได้เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดูน็อตเห็นไหมฮะฝั่งนี้มันก็จะมีการขันเห็นไหมฮะพอฝากระโปรงส่วนใหญ่ก็ถ้าจะถอดก็ต้องถอดฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา สำคัญนะครับให้ท่านเห็นชัดๆแล้วก็น็อตตัวนี้นะครับท่านต้องดูด้วย น็อตนี้สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะถือว่าเป็นน็อตโครงสร้างส่วนใหญ่ถ้าชนหนักๆนะครับน็อตพวกนี้จะต้องมีการรื้อการถอด แต่อย่างคันนี้ก็คือน็อตยังเดิมอยู่ยังเก่าตามสภาพของตัวรถนะครับไม่มีร่องรอยการทำสีใหม่ไม่ผ่านร่องรอยการถอด อย่างนี้เราก็พอที่จะ มั่นใจได้นะครับว่าตัวถังของรถคันนี้นั้น เป็นตัวถัง เดิมอยู่ แต่มีตำหนินั่นก็คือการถอดฝากระโปรงหน้าออกไปซ่อมถามว่าอย่างนี้ชนหนักไหมไม่ใช่ชนหนักครับอย่างนี้เราเรียกว่าชนเล็กๆน้อยๆอาจจะมีการเบียดรั้วเบียดเสาหรือว่าหินกระเด็นใส่แล้วก็ อาจจะมีการทำประกันภัยไว้นะครับก็เลย แจ้งเคลมประกันภัยเพื่อที่จะทำให้รถนั้นกลับมามีความสวยงามเหมือนเดิมแต่ถ้าถามว่าถ้าชนหนักเป็นยังไงที่เขาเรียกว่ารถชนหนักชนหนักก็แน่นอนแหละครับถ้าคานหน้ามีการเปลี่ยน นะครับคานหน้ามีการเปลี่ยนนี่ก็ถือว่าหนักนะครับแล้วก็ถ้าเบ้าโช้คนะครับเบ้าโช้คเยินเลยนะครับมีร่องรอยการซ่อมน็อตมีร่องรอยการถอดบริเวณนี้เนี่ยก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะครับด้านข้าง นะครับซึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาเราก็ต้องดูให้ครบนะครับแต่ถ้า มีอีกเพิ่มเติมนะครับหลายๆท่านก็บอกว่าดูสติ๊กเกอร์ได้ไหมเวลาดูรถมือสองก็เป็นองค์ประกอบครับอย่างนี้เนี่ย มันก็จะมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ รถบางรุ่นบางยี่ห้อจะมีสติ๊กเกอร์ไม่เหมือนกันอย่าง Honda Civic fb โมเดลปี สิบสามเนี่ยลักษณะการติดสติ๊กเกอร์ก็จะประมาณนี้อย่างนี้ก็คือเป็นสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดที่ติดมาจากโรงงานสติ๊กเกอร์ก็จะอยู่เหนือสีแล้วก็ไม่มีร่องรอยการทำสีไม่มีร่องรอยการพ่นไม่มีร่องรอยการลอกไม่มีร่องรอยการเคลื่อน เป็นฝากระโปรงจากโรงงานแต่มีร่องรอยการรื้อออกไปทำสี ประมาณนี้สำหรับการดูด้านหน้า ถามว่าทีนี้ถ้าอยากจะดูด้านข้างดูได้ไหม ก็ดูได้ครับ แต่เอาเป็นว่ายังไงนะครับ ผมก็อยากให้ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีโอกาสมีจังหวะเหมาะๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามทำให้ท่านนั้นได้ดูว่าการดูรถมือสองมันแตกต่างกันยังไงแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อสำหรับคลิปนี้เป็นคิวของ Honda Civic fb ท่านก็ลองเอาไปดูนะครับว่ามันจะทำให้ท่านนั้นมีความมั่นใจมากขึ้น ท่านมีความรู้มากขึ้น ท่านมีความเชี่ยวชาญมากขึ้น สุดท้ายท่านก็จะได้รถมือสองสภาพดีคุณภาพดีตามที่ท่านต้องการ และท่านจะไม่ถูกหลอกนั่นเองครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป รถมือสอง รถในฝัน รถบรรดาสุข ขอพลังนั้นจงอยู่คู่กับคุณ